ทุก House View ก็บอกว่าปีหน้าเศรษฐกิจจะชะลอลงจากปีนี้
อเมริกาเนี่ยพูดเร็วๆก็คือเป็นประเทศที่ มีความเสี่ยงมากว่าเงินเฟ้อมันจะไม่ลงนักวิเคราะห์ไม่มีใครบอกว่าจีนจะโต 5% เลยปีหน้า ประเทศใหญ่ที่ GDP โตเร็วก็คือจีนกับอินเดียสองประเทศนี้จะเป็นตัวดาวเด่นแล้วก็อาเซียนโดยรวมก็จะโต 4% นี่คือภาพโดยรวมๆ ในขณะที่ทรัมป์แกอยากจะบีบให้ผู้ว่าแบงก์ชาติที่แกจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่เนี่ยกดดอกเบี้ยลงไปเยอะๆ <coughs> นั่นแหละมันมีความเสี่ยงมากว่ามันจะทำให้ เงินดอลลาร์อ่อนไปได้อีก
จะเป็นภาวะถึงขั้น stagflation ไหมคะอาจารย์คือถ้าเงินเฟ้อสูงเศรษฐกิจ ต้องชะลอลงมานะคะอเมริกาเขาเสี่ยงขนาดนั้นไหมคะ
ขึ้นอยู่กับว่าทรัมป์ไปบูลลี่แบงก์ชาติอเมริกามากแค่ไหนจริงไหม
สัมมนาการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี Follow the Future พร้อมกับธีม Win the AI Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อนเห็นก่อนลงทุนก่อน พบกับสุดยอด speakers ของเมืองไทยและระดับโลก ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน 8 Sessions เข้มข้นที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ AI และหุ้นศักยภาพ 10 เด้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาลซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ Zip Event มุมหนึ่งที่เป็นความท้าทายนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่นะคะสำหรับระหว่างประเทศของเราอย่างแน่นอนนะคะ แต่ว่าอยากชวนอาจารย์มองไปในอนาคตในปีหน้านะคะ นอกจากสิ่งที่เป็นปัจจัยภายในของเราแล้วเนี่ยปัจจัยภายนอกในระดับโลกก็ยังมีความท้าทายอยู่อีกมากมายนะคะ ในภาพใหญ่ๆ ทุก House View ก็บอกว่าปีหน้าเศรษฐกิจจะชะลอลงจากปีนี้ผลกระทบจากภาษีก็จะเต็มปีมากกว่าปีนี้นะคะ อาจารย์ประเมินภาพของเศรษฐกิจโลกในปี 2026 หลังจากนี้อย่างไรบ้างคะ มีความเสี่ยงอะไรที่เราต้องเฝ้าจับตาคะ
คือเศรษฐกิจโลกนี่หลายคนพูดไปเยอะแล้วนะครับว่าเศรษฐกิจโลกปีหน้าเนี่ยโดยรวมภาพใหญ่เนี่ยโตน้อยกว่าปีนี้นิดนึง ใช่ไหมครับแล้วประเทศพัฒนาแล้วก็โตแค่ประมาณโดยรวมโตแค่ประมาณ 1.6% เท่านั้นเองจะไม่ใช่ประเทศที่ขับเคลื่อนการขยายตัวเศรษฐกิจโลกประเทศที่ GDP ประเทศใหญ่ที่ GDP โตเร็วก็คือจีนกับอินเดีย ที่จีนจะโตสักประมาณ 4.2 นะครับเทียบกับปีนี้ 4.8 แล้วก็อินเดียซึ่งจะโตช้าลงไปนิดนึงปีหน้าจะโตสัก 6.2% สองประเทศนี้จะเป็นตัวดาวเด่นแล้วก็อาเซียนโดยรวมก็จะโต 4% นี่คือภาพโดยรวมๆนะครับ แต่ว่าในความเห็นของผมเนี่ย ถ้าผมจะดูเนี่ยผมจะดู เราจะดูทั้งโลกไม่ได้หรอกมีตั้ง190ประเทศเนี่ยผมจะดูสักประมาณ7ประเทศเป็นหลัก นะครับที่มี GDP สูงสุด 1-7 ก็คืออเมริกาจีนเยอรมันญี่ปุ่นอินเดีย อังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศส ทั้ง7ประเทศเนี่ยนะครับเป็น G7 ของด้านเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ จะมี GDP รวมกันสัก70ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ในปีนี้ ซึ่งคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 60% 61% ของ GDP ของโลกที่ 115 ล้านล้านเหรียญสหรัฐ ผมคิดว่าเราจับตาดู 7 ประเทศเนี้ย เป็นหลัก ว่า 7 ประเทศนี้มีความเสี่ยงอะไรบ้าง ตัดออกไปเลย อินเดีย กับเยอรมันน่าจะไม่มีปัจจัยเสี่ยงที่แปลกๆที่นึกไม่ถึง อินเดียเขาก็โตเข้าไปเยอรมันก็โตช้าหน่อยแต่ว่าก็ดูท่าทางน่าจะไม่มีอะไร มันก็จะเหลืออเมริกาเหลือจีนเหลือญี่ปุ่นนะครับเหลืออังกฤษแล้วก็เหลือฝรั่งเศส ไล่ไปทีละประเทศอเมริกาเนี่ยพูดเร็วๆก็คือเป็นประเทศที่ มีความเสี่ยงมากว่าเงินเฟ้อมันจะไม่ลง ที่ปัจจุบันอยู่ 2.8% ในขณะที่ทรัมป์แกอยากจะบีบให้ผู้ว่าแบงก์ชาติที่แกจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่เนี่ยกดดอกเบี้ยลงไปเยอะๆ นั่นแหละมันมีความเสี่ยงมากว่ามันจะทำให้ เงินดอลลาร์อ่อนไปได้อีก แต่ไม่มีใครคาดการณ์ค่าเงินได้นะครับผมก็ไม่ได้จะผมคาดการณ์ไม่ได้หรอกแต่มันดูเหมือนกับปัจจัยแบบเนี้ยมันจะทำให้ มีความเสี่ยงว่าค่าเงินจะอ่อนลงไปได้อีกเงินเฟ้อจะสูงกว่าที่คาด จะประเมินผิดได้ไหมผิดได้ถ้า AI ดีกว่าที่คิด ถ้า AI ดีกว่าที่คิด ผลประกอบการดีมากนักลงทุนมั่นใจมากเลย เศรษฐกิจก็จะโตดีกว่าที่คิด เงินก็จะไหลเข้าไปลงทุนในอเมริกา เงินดอลลาร์ก็ไม่อ่อนอย่างที่คิด เศรษฐกิจโตดีมากรัฐบาลก็จะมีรายได้เยอะก็ขาดดุล การคลังน้อยกว่าที่คิดมันจะแก้ปัญหาหมดเลยนี่คือที่อเมริกา นี่คืออเมริกา แต่ถ้า AI แย่กว่าที่คิดคราวนี้ ไม่จืดเลย ใช่ไหมครับคราวนี้ดีไม่ดี ดอกเบี้ยก็ต้องลดเงินเฟ้อก็ยัง สูงอยู่ แล้วก็ดอลลาร์ยิ่งอ่อนเข้าไปใหญ่ ถ้า AI ซ้ำเติม เพราะว่ามี downside risk เพิ่มไปอีก นี่คือที่อเมริกา นะครับ
จะเป็นภาวะถึงขั้น stagflation ไหมคะอาจารย์คือถ้าเงินเฟ้อสูงเศรษฐกิจต้องชะลอลงมานะคะอเมริกาเขาเสี่ยงขนาดนั้นไหมคะ
ขึ้นอยู่กับว่าทรัมป์ไปบูลลี่แบงก์ชาติอเมริกามากแค่ไหนจริงไหม
ค่ะ
บูลลี่ได้ขนาดไหนบูลลี่ได้มากๆก็มีความเป็นไปได้ ใช่ไหมครับ มีความเป็นไปได้จริงๆเพราะว่ามันมีปัจจัยอื่นอย่างเช่นคุณไปไล่คนที่เข้ามาทำงานในอเมริกาผิดคนต่างด้าวที่เข้ามาทำงานผิดกฎหมายคุณก็ labor คุณก็หายต้นทุนการผลิตก็ขึ้นคุณขึ้นภาษีศุลกากร คุณขึ้นภาษีศุลกากรคุณก็ทำให้ต้นทุนการผลิตขึ้น
ค่ะ
คุณ ไปทำ One Big Beautiful Bill ขาดดุลงบประมาณ มันก็เป็นการกระตุ้น demand ก็ทำให้ inflation ขึ้น คือมันมีปัจจัยต่างๆที่อเมริกากำลังทำให้ตัวเองอยู่ในภาวะที่เสี่ยงต่อ stagflation ได้ไม่น้อยด้วย 4 ปัจจัยที่ว่าเมื่อกี้ครับ
ค่ะ แล้วมีจุดหนึ่งที่ในอเมริกาดูเหมือนว่ากำลังจับตาว่าเป็นอีกหนึ่ง catalyst ก็คือเรื่องของ private credit ค่ะอาจารย์ที่ดูเหมือนกับมีปัญหาบางจุดนะคะ แล้วเราเห็นการประชุมของเฟดรอบล่าสุด มีการเปิดเผยเรื่องของการเข้าไปอัดฉีดเงินประมาณ 40,000 ล้านนะคะ ซึ่งเขาไม่ได้ระบุว่าเขาไปอัดฉีดอยู่ในจุดไหน แต่ก็ถูกพูดขึ้นมาว่าเป็นส่วนที่น่าจะต้องเฝ้าระวังอยู่ไม่น้อยนะคะ อาจารย์พอจะ เห็นสัญญาณที่น่ากังวลใจกับภาคที่เป็น private credit ของทางฝั่งอเมริกาไหมคะ
คือ private credit เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่พูดกันมานานหลายเดือนแล้วใช่ไหมครับคุณกีตาร์
ค่ะ
อันนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าเศรษฐกิจโดยรวมมันดีใน scenario ที่บอก AI ดีเกินคาดเนี่ย ผมคิดว่ามันจะทำให้เรื่อง private credit ในกล้อมแกล้มไปได้ แต่ถ้าเกิด AI แย่ไปด้วยมันจะฉุดลงไปหมดเลย ผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับ เรื่อง private credit เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ซ่อนๆอยู่ แต่ว่ามันอาจจะไปได้ถ้าเศรษฐกิจโดยรวมไปได้ดี แต่ถ้ามัน เศรษฐกิจโดยรวมไปได้ไม่ดี ตัวนี้จะซ้ำเติมเปิด downside risk ให้กับเศรษฐกิจอเมริกาเพิ่มขึ้นไปอีก อันนี้อีกด้านหนึ่งที่บอกว่าการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินของอเมริกาล่าสุดที่ประกาศว่าจะกลับมาซื้อพันธบัตรรัฐบาลอีก โดยธนาคารกลางสหรัฐซื้อ 40,000 ล้านเหรียญ แต่จะไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลระยะสั้น จะเป็น T-bill ไม่ใช่ Treasury bond ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ 10 year แต่ตามข่าวเหมือนก็จะกลายเป็นแค่บางที 3 months 6 months ไปถึงกระทั่งถึง 2 months เอ้ย 2 years 3 years Treasury bill นะครับ อันนี้เขาอ้างว่าทำเพื่อให้มีสภาพคล่องเพียงพอ เพราะธนาคารต้องการสภาพคล่องต้องการให้มันมีสภาพคล่อง แต่ผมมาสงสัยว่ามันมีอีกเหตุผลหนึ่งเพราะว่ารัฐมนตรีคลังของอเมริกาในสกอตต์เบเซนต์เนี่ย แปลกมาก ให้รัฐบาลอเมริกาเนี่ยออกพันธบัตรระยะสั้นๆ มาก ๆ ผิดปกติ ถ้าคุณกีตาร์ไปดู World Bank ไอ้โทษ IMF ก็เคยไปมีข้อมูลมาว่าธนาคารกลางไอ้ว่าแบงก์ว่ากระทรวงคลังของอเมริกาเนี่ย ไปไล่ซื้อแต่ไปไล่ขายแต่พันธบัตรระยะสั้น จนกระทั่งไอ้ maturity average maturity ของ treasury ของหนี้ของรัฐบาลสหรัฐเนี่ย มันแค่ 4 ปีเอง ประเทศอื่นอย่างอังกฤษซึ่งเคยมีปัญหาตอน Liz Truss จำได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
Liz Truss ที่รัฐมนตรี นายกรัฐมนตรีที่อยู่ได้ 44 วันน่ะ ตอนนี้เขาทำให้หนี้ของรัฐบาลอังกฤษเนี่ยอายุ 14 ปีนะ 13 ถึง 14 ปีเลยนะ คือถ้ามีอายุแล้วถ้าหนี้ของรัฐบาลมันอายุมันสั้นมันต้องออกบอนบ่อยมันมีความเสี่ยงนะครับ ซึ่งผมสงสัยว่าเอ๊ะธนาคารกลางสหรัฐไปซื้อตรงเนี้ยตรงเทนเนอร์สั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคอยจะไปช่วยรัฐบาลอเมริกาไว้หรือเปล่า ด้วยซ้ำนะครับดังนั้นของอเมริกาเนี่ยมันจะมีอะไรที่
ค่ะ
ซ่อนๆอยู่ข้างในอยู่เยอะ เดี๋ยวค่อยไปดูกันปีหน้าแต่ว่าประมาณนี้แหละ ครับ
ค่ะ จากอเมริกานะคะ จุดต่อไปที่อาจารย์มองคือจีนนะคะ ขอดูทางฝั่งจีน จีนตอนนี้มีประเด็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์กลับมาอีกครั้งนะคะไชน่าหว่านเขอซึ่งก็เป็น ผลพวงจากวิกฤตอันเดิมที่ยังไม่สิ้นสุดนะคะ แต่จีนเนี่ยก็ดูยังตั้งเป้าที่พยายามจะโตได้ในระดับเกิน 5% ต่อไปนะคะเขามีอะไรที่ดูเป็นความเสี่ยงที่น่ากังวลเหรอคะอาจารย์
โอเคนักวิเคราะห์ไม่มีใครบอกว่าจีนจะโต 5% เลยปีหน้าทุกคนบอกประมาณ 4 ต้นๆนะครับ
ค่ะ
รัฐบาลจีนพยายามบอกว่าจะให้ได้ 5 แต่ว่าทุกคนคิดว่าไม่ใช่ปัญหาไม่ได้อยู่ที่จีนโตเท่าไหร่ปัญหาที่จีนโตยังไง เห็นชัดอย่างที่คุณกีตาร์ว่า ภาคอสังหาริมทรัพย์ซึ่งใหญ่มากเคยมีการคำนวณว่ามัน 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ของ GDP 20 ใกล้ๆ 30 ด้วยซ้ำตอนที่พีค ตรงเนี้ยมันเหมือนกับมัน collapse ไปเลยแล้วยังอยู่ในภาวะ deflation อยู่เลยอยู่ในภาวะถดถอยอยู่เลย นะครับ และจะเป็นตัว drag ต่อไปเพราะว่ารัฐบาลเนี่ย อุ้มไม่พออย่างที่ถึงคุณกีตาร์ว่าถึงล่าสุดนี่ก็ยังมีกรณีเบี้ยว การจ่ายหนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็นการเบี้ยวการจ่ายหนี้โดยบริษัทที่ เป็น บริษัทที่รัฐบาลท้องถิ่น แบ็กอยู่ด้วย ไอ้ที่สำคัญคืออันนั้นนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ใช่เป็นบริษัทเอกชนเพียวๆแต่อันนี้มันเป็น บริษัทที่ ภาครัฐบาลท้องถิ่นเองก็เอาไม่อยู่ เนี่ยคือความสำคัญสะท้อนว่าเศรษฐกิจในประเทศความต้องในประเทศเนี่ยมัน ยังค่อนข้างที่จะตกต่ำมาก บวกกับที่เราเห็นว่าที่ประเทศจีนเนี่ยเงินเฟ้อศูนย์หรือติดลบมาตลอด มันเป็นภาวะเงินฝืดข้างในฝืดมาก คราวนี้ที่ GDP ปีนี้โตได้ 4.8 เนี่ยมันโตได้เพราะการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมส่งออกสินค้าเทคโนโลยีส่งออกรถ EV ส่งออกโซลาร์เซลล์ นะครับปัญหาของจีนและเป็นปัญหาของโลกก็คือว่า ประเทศจีนเนี่ยประชากรGDP เขาคำนวณประมาณ 18% ของ GDP โลก แต่ศักยภาพในการผลิตสินค้าอุตสาหกรรมของเขาเนี่ยมัน 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ ของ การผลิตสินค้าอุตสาหกรรมของโลก นึกออกไหมเขาเนี่ย มีส่วนเกินแล้วส่งมาให้เราเยอะมากแล้ว เขาก็ยังใช้นโยบายเดิมยุทธศาสตร์เดิมว่าเขาจะโตโดยการเพิ่มการโตของสินค้าอุตสาหกรรมให้มากกว่าการโตของ GDP เพื่อกินตลาดต่างประเทศ เพื่อใช้ในการทำให้เศรษฐกิจจีนโตไปอีก มันเลยกลายเป็นภาระของเราเห็นภาพหลักๆของจีน ก็จะเป็นอย่างนั้น นะครับจีนเขาก็จะคุมค่าเงินเขาด้วยไม่ให้แข็งแล้วมัน ก็คุมได้ง่ายเพราะเขาคุมทุกอย่างเขาคุม มี capital control ในทุกอย่าง แล้วก็จะมีปัญหาว่าประเทศแต่ละประเทศเนี่ยจะรับเอาสินค้าจีนได้แค่ไหนโดยเฉพาะพวกสินค้าอุตสาหกรรมเราก็เห็นว่าเม็กซิโกเนี่ยเริ่มเก็บภาษีสินค้าจีนเป็นเรื่องเป็นราวเม็กซิโกทนไม่ไหวแล้ว
ค่ะ
นะครับ
ค่ะเราก็เห็น IMF เตือนนะคะเรื่องของการผลิตที่ล้นเกินของจีนว่ามันจะอยู่ได้อย่างไม่ยั่งยืนนะคะก็ทำให้มีปัญหากับหลายประเทศก็อย่างที่อาจารย์พูดถึงนะคะแต่ว่าจีนเองเขาก็ดูพยายามทำนโยบายที่เรียกว่า anti involution ค่ะอาจารย์มันช่วยได้บ้างไหมคะให้ลดการแข่งขันมันจะได้ผลิต ไม่ต้องดุเดือดเหมือนกับที่ผ่านๆมาค่ะอาจารย์
กลับมาถามคุณกีตาร์ไงเขาจะโต 5% ปีหน้าจริงๆเหรอ เพราะว่าข้างในมันโตไม่ได้ข้างในเรายังเห็นเลยว่าการซื้อบ้านราคายังตกอยู่เลยปริมาณซื้อบ้านยังลงอยู่เลยแล้วมันจะลงต่อไปด้วยเพราะว่าพอดีประชากรเขาลดลงแล้วด้วย มันโตไม่ได้ครับถ้าสมมติว่าบอกว่าจีนเขาจะโต 2% ก็พอแล้วก็ไอ้โต 2% รัฐบาลจะทุ่มเทในการพลิกฟื้นภาคอสังหาริมทรัพย์ อย่างนั้นผมจะเชื่อ แต่คุณบอก involution หรือภาษาอะไรที่ผมไม่เข้าใจแต่คุณก็ยังบอกว่าโอ้โหคุณจะเป็นเจ้าในเรื่องของ EV เจ้าในเรื่องของโซลาร์เซลล์แล้วคุณจะขายของกระจายเนี่ยนะครับ ยากเหมือนกันที่จะคิดว่าโอเค แล้วมันจะคือเหมือนกับนึกออกไหม มันไม่ ตัวเลขมันบวกลบกันไม่ลงอ่ะ มันบวกลบกันไม่ลงถ้ายังจะโต 5% ถ้ายังอยากจะเป็นเจ้าโลกด้านสินค้าอุตสาหกรรมแล้วก็ยังไม่แก้ปัญหาเรื่องอสังหาริมทรัพย์ มันตอบโจทย์ไม่ได้ครับ ตอบโจทย์ไม่ได้
มุ่งสู่ 1 ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ